สนับสนุนโดย ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก ปุ๋ยอินทรีย์ซุปเปอร์เทอร์โบปุ๋ยอินทรีย์เม็ดคุณภาพเยี่ยมฉลุยสารกำจัดวัชพืชช่วยลดการงอกของข้าวดี ชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะการเพาะปลูกสุดยอดของความประหยัด โฟนอนผลผลิตเพิ่มสัตว์เลี้ยงโตไวไร้สารพิษต้องโฟนอน ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก เอ ที Group
ครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาดูวิธีการเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งฟาร์มแห่งนี้เนี่ยอันดับสองของประเทศเลยทีเดียวไม่ธรรมดาครับวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของฟาร์มชื่อคุณเคและก็คุณน้ำอ้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณเคคุณน้ำอ้อยโอ้
ค่ะ
ฟาร์มที่นี่เนี่ยเข้ามารู้สึก ยากลำบากพอสมควรนะ
<chuckles>
ทาง
ถนนหนทางนะคะค่ะ
ถนนหนทาง นะ ห่างจากถนนใหญ่สักกี่กิโลครับ
สามกิโลค่ะ
สามกิโล
ค่ะ
แล้วฟาร์มใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
ประมาณสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดเกือบสี่หมื่นเลยทีเดียวนะฮะ
สี่หมื่นค่ะ
แล้วเราเอา เขาเรียกอะไรอะลูกไก่มาหรือยังไงฮะ
เราเอาไก่พันไข่
ไก่พันไข่
ไก่สาว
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 ไก่สาวมาเลย
อ๋อซื้อไก่สาวมา
ครับ
พร้อมที่จะไข่เลย
พร้อมที่จะไข่ก็มาเลี้ยง
ค่ะ
ไก่สาวเนี่ยมันจะไข่ได้สักกี่เดือน
เอ่อ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ย
ปก
อายุการไข่ของมันเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยที่เซตกันไว้เนี่ยที่จะทำสร้างผลผลิต แล้วก็ไข่ที่มีคุณภาพจริงๆอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วัน
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดวัน
หนึ่งป
หนึ่งปีโอ้โหไม่น้อยนะ
ี ค่ะกว่าๆค่ะ
อ่าไข่หนึ่งตัวไข่ได้เป็นปี
ใช่ค่ะ
ปีกว่านิดๆนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็วันวันหนึ่งเนี่ยมันไข่สักกี่ใบสามหมื่นเจ็ดเนี่ย
สามหมื่นเจ็ด ถ้าว่าได้
อ่า
ก็จะได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรือสามหมื่นหกพัน
โอ้โห เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าผลผลิต
วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้ไข่วันละสามหมื่นกว่าใบนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแล้วใบ ใบละเท่าไหร่ราคาไข่
ตามท้องตลาดไข่ก็จะมีขึ้น
ครับ อ่าครับ
ลง ต่างกัน
ถั่วเฉลี่ย
ตัวตีสองสามบาทไม่เกิน
สองสามบาท โอ้โหวันหนึ่งนะได้สามหมื่นห้า
เกิน
สองบาทก็เกือบแสนเลยนะต่อวันนะ
อืม
<laughs> คือคือการขายได้แล้วเดือนหนึ่งเรา
ค่ะ
มันออกทุกวันไหมไก่เนี่ย
ออกทุกวัน
ออกทุกวัน
ออกทุกวันค่ะ
อืม ดูแล้วเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ไม่น้อยให้กับ
ค่ะ
เอ่อผู้ประกอบการนะ
ค่ะ
ทีนี้ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูมันเนี่ยยุ่งยากไหม
ค่าใช้จ่ายก็จะมีเรื่องอาหารหัวอาหารไก
ครับ อาหารไก่ อาหารไก่
่ น้ำ ใช่ไหมคะ
น้ำ อืม
แล้วก็จะมีพวกยากับวัคซีน หกเดือนต่อหนึ่งครั้ง
อืม หกเดือนต่อหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ดูแลยากไหม
ถามว่ายากไหม มันขึ้นกับสภาพอากาศด้วย
อืม
ค่ะ แต่ว่าพอดี ในการจัดการในระบบเนี่ยมันจะมี
ครับ
เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อืม
เราเราจัดโปรแกรมแสงตามโปรแกรม
อืมตามโปรแกรม
ค่ะใช่
ต้องบังเขาเรียกว่ากำหนดให้เขาออกช่วงไหนก็ได้
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเรากำหนดด้วย
เราจะอยากได้ไข่ตอนไหน
กำหนดด้วยแสง
ใช่
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ไข่ขนออกไปที่ไหนฮะแต่ละวันละวันเนี่ย
เอ่อจะมีทางบริษัท
ครับ
ครับมารับ
อืมมารับถึงที่เลย
ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปหาตลาดเลยตลาดมาหาเราถึงที่เลยใช่อืมเวลาไก่เนี่ยมันไข่แล้วมันก็ต้องกินอาหารมันต้องถ่ายออกมา
หาตลาดเอง ค่ะ ใช่ ก็จะมีมูล
มูลของมันเนี่ยขี้ไก่เนี่ยเอาไปทำอะไร
ตอนนี้กำลังจะดูธุรกิจ จากการต่อยอดแนวธุรกิจ
อืม
ว่าจะเอาขี้ไก่เนี่ยมาทำสร้างปุ๋ยเพิ่มมูลค่าใช่ค่ะ
ครับ สร้างปุ๋ย อืมทำโรงปุ๋ยหนึ่งละ
ใช่ ต่อยอด
สองคืออาจจะทำอย่างอื่นด้วยไหม
ไบโอแก๊สด้วย
ไบโอแก๊สอืม
ใช่ ปั่นไฟเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในฟาร์ม
ปั่นไฟ อืม
ค่ะ
ครับนั่นก็คือเรื่องของกระบวนการทำฟาร์มไก่
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เป้าหมายคือให้ไก่นะไข่ ไข่ดี
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ไข่สมบูรณ์
ค่ะ
ครับ
ได้ราคา
ครับ
อ่าแล้วก็ตัวหนึ่งนั้นมีอายุการไข่ถึง สี่ร้อย
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วัน
สี่สิบเอ็ด วัน
ค่ะ
ปีกว่าๆเลยทีเดียว
ปีกว่า
กว่า
สามารถสร้างรายได้วันหนึ่งเกือบแสนเกือบแสนเลยทีเดียวทำไงก็ได้ให้ไก่ไข่ดีทุกวัน
ๆ ใช่ค่ะ
อย่างสมบูรณ์
ลดอัตราการตายให้น้อยที่สุด
อืม โรคของไก่มีอะไรบ้างที่เจออยู่
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีเอ่อแสดงว่าการดูแลดีมาก
ค่ะเพราะว่า ใช่ ค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าได้รับเอ่อความอนุเคราะห์
อืม
จากเอ่อสัตวบาล
อืม
ของบริษัทด้วย
ของที่พื้นที่ด้วย
ของในพื้นที่ด้วยปศุสัตว์เขาจะเข้ามาดูแลอยู่แล้ว
อืม อืม
มีการสวอปไก่ทุกสี่เดือน
อืม
ตรวจโรค
ตรวจโรค
อ่ามีวัคซีนให้ทุกหกเดือน
ครับ อืม
สุขภาพแม่ไก่ค่อนข้างจะแข็งแรง
อืม
ไม่อัตราการตายค่อนข้างน้อยค่ะ
น้อย ชื่อเอ่อฟาร์มอะไรที่นี่
อ่า
ที่นี่ธนาวดีฟาร์ม
นะ ธนาบดีฟาร์ม
วดี
ธนาวดี
ธนาวดีฟาร์ม
ธนาวดีฟาร์มนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนะเลี้ยงไก่ ที่ประสบความสำเร็จ นะ คุณเคคุณน้ำอ้อยนะสองปีผ่านมานะได้เลี้ยง วิธีการเลี้ยง การดูแลประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะฮะ นับว่าเป็นเกษตรกรตัวอย่าง นะที่น่า นำมาเป็นแบบอย่าง ท่านใดสนใจจะมาดูมาเที่ยว
ยินดีมาก
ยินดีนะฮะที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรที่นี่
ๆบ้านโพนสว่างค่ะอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
เอาละวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเคกับคุณน้ำอ้อยที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็ผู้ชมทางบ้านครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่ามัวเสียเวลากับการเลี้ยงสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพ หันมาใส่ใจกับโฟนอน แร่ธรรมชาติ ผลผลิตเพิ่ม สัตว์เลี้ยงโตไวที่สำคัญไร้สารพิษ สัตว์เศรษฐกิจทุกชนิดจะมีคุณภาพด้วยโฟนอน ผสมในอาหารสัตว์จะช่วยให้ระบบย่อยดูดซึมอาหารเพิ่มมากขึ้น ได้น้ำหนักผลิตน้ำนม ลดระยะเวลาการเลี้ยง เพิ่มปริมาณเนื้อแดงในสุกร สร้างภูมิคุ้มกันโรค ลดกลิ่นเหม็นในมูลสัตว์ ลองดูแล้วจะรู้ว่าโฟนอนแร่ธรรมชาติช่วยท่านได้จริงๆ โฟนอน ผลิตภัณฑ์จาก เอ ที Group หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ใกล้บ้านท่าน
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับ มาร้านธนวันการเกษตรครับ วันนี้ก็มาเจอพี่น้องเกษตรกรหลายท่านเลยทีเดียว แล้วก็ เจธนวันก็อยู่ที่นี่นะสวัสดีครับ อ๋อเจ้าของร้านนะฮะ
ค่ะ
อ่า ทราบว่าซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยนะเอามาจากจำหน่ายที่นี่ หลายปีแล้วนะ
ค่ะ
ครับ ที่ยืนข้างหลังนี่คือเกษตรกรที่เคยใช้ซูเปอร์เทอร์โบ
ใช่ค่ะ
อืมแล้ว เวลาเกษตรกรเข้ามาซื้อของที่ร้านเนี่ยนะที่ร้านมีอะไรขายบ้างครับ
อ๋อแล้วก็มีสินค้าการเกษตร
อืมทุกอย่างอืมเคมีอินทรีย์
ทุกชนิดทุกอย่าง ใช่
ซูเปอร์เทอร์โบแล้วก็ยาอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าซื้อเอาไปใช้กับพืชอะไรแถวนี้
ส่วนมากจะเป็น
อืม
ยางพาราแล้วก็อ้อย
ยางพาราอ้อยอืมมันสำปะหลังด้วยอ้อยด้วยยางพาราด้วยโอ้ก็หลายหลายพืชเหมือนกันนะอืมส่วนมากก็คือเขาเอาไปทำยังไงไปใช้ยังไง
มันสำปะหลัง ค่ะ ก็คือ ที่เอาไปใช้ที่สอบถามเกษตรกรก็คือเอาไปรองพื้น
ครับ ครับ อืมรองพื้นอ้อย
อ้อย ก่อน การปรับสภาพดินค่ะ
อื มเดี๋ยวเรามาคุยกับเกษตรกรบางท่านดูบ้างครับที่อยู่ข้างหลังคุณลุงใช้กับพืชอะไรนะเอาซูเปอร์เทอร์โบไปใช้กับอะไร
ผมใช้กับยางครับ
กับยาง
ครับ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
ดีนี่คือยังไงใบมันงามหรือว่า
<laughs> น้ำน้ำยางออกเยอะดี
อะ น้ำยางออกเยอะ
ครับ
โอ้ใส่แล้วนานไม่ถึงจะรู้ว่าน้ำยางออกเนี่ย
ก็ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับ
โอ้รู้แล้วเหรอสองอาทิตย์เนี่ยนะ
ครับ
แล้วลุงใส่ยังไงเอาไปใส่เพียวๆเลยหรือว่าผสมปุ๋ย
ผสมผสมผสมน้อยๆผสมเคมีน้อย
ผสมน้อย อ๋อผสมเคมีแล้วก็หว่านลงไปใต้ทรงพุ่มยางอะนะ
ครับ
ลุงปลูกกี่ไร่อ่ะ ฮะ
สิบเก้าไร่
สิบเก้าไม่น้อยอะเนี่ย
ครับ
ยางอายุเท่าไหร่ละ
ของผมกรีดแล้วสี่กรีดแล้วสี่
กรีดแล้ว สี่มีดละสี่เขาเรียกว่าสี่สี่ปี
สี่ไร่สี่ไร่
อ๋อปิดกรีดสี่ไร่แล้วอืม
เริ่มจะเริ่มกรีดอีกปีนี้อีก
อืม
ก็ใส่รองพื้นไปแล้ว
ใส่รองพื้นไปแล้วปีนึงใส่กี่ครั้งอ่ะ
ครับ สองครับ
สองครั้งอ๋อต้นฝนปลายฝนอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ ครับ
อืมเอาซูเปอร์เทอร์โบคลุกเคล้ากับปุ๋ยเคมีและหว่านปีหนึ่งสองครั้งอืมแล้วท่านอื่นนะครับมีอันอ่าใช้อากาศอะไรบ้างครับ
ครับใช้
ฮะ
กับข้าวมัน
อืม
แล้วก็ยางพาราที่เป็นแผลครับ
โอ้เป็นแผลเป็นแผลใช้ยังไง
ครับ ก็ใช้
ฮะ
ละลายน้ำครับ ให้พอเป็นโคลนครับ
อืม อ๋อเหรอ
ก็ใช้แปรงทา
ทาเอา
บริเวณที่เป็นแผลไหม้ครับ
เอาซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เอาไป คนกับน้ำเข้ากับน้ำให้เป็น
ดีครับ ดีกว่าดีกว่าปูนขาวครับ
ละลาย เหรอเอาไปทาแล้วมันช่วยอะไรฮะแปลกดี
ครับ ครับ มันช่วยขยายเซลล์เร็วกว่าเดิมครับ
อ๋อเหรอ
จะให้เปลือกมัน ติดกันเร็วขึ้น
อืมแปลกมากเลยเพิ่งเคยได้ยิน
ครับ สำหรับยางยางเล็กครับ
ครับยังเล็ก
ยางเล็กแบบที่โดนแดดจัดๆนะครับ
อ่ะ อืม
จะมีปัญหาตรงที่ว่า
อ่า
เปลือกไหม้
อ๋อ
ครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้ทา
อืมซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยนะเอาไป
ใช่ใช่
ใส่น้ำให้มันเป็นเหลวๆหน่อย
ครับ
แล้วเอาแปรงทาทาทาบริเวณนั้นอ่ะนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้
ดีมากเลยครับ
ดีมากเลยเนาะ
ครับครับข้าวนะครับข้าวข้าวเคยใช้ที่
ข้าวเออใส่ข้าวด้วย อืม
เอ่อเคยเป็น
ฮะ
โรค
อ่าอ่า
โรคเอ่อ ใบไหม้ครับ
โอ้ใบไม้
ครับ ตัวนี้มันสามารถใช้
อืมอืมอืม
ใช้แก้โรคได้รักษาได้ครับ
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลย
ครับเราใช้บวกเคมี
อืม อืม
แล้วก็หว่านลงไปตรงที่มันเป็น
อ่ะ
เป็นโรคใบไหม้นะครับ
อ๋อใบไม้ใบเหลืองใบไม้แล้วก็หว่านลงไปแถวนั้นเลย
แล้ว หว่านลงไปประมาณสักสามวัน
อ่ะ เอา
ไม่ต้องตกใจครับ ยุบยุบยุบลงเลย
อะไรยุบ
ตรงไอ้ที่เป็นโรคครับ
ข้าวข้าวหายหมดหรือ
หายหมดครับ แล้วแล้วทีนี้มันขึ้นมาใหม่
ข้าวหายหมด อ๋อเหรอ
งามกว่าเดิมครับ
อ๋อหมายว่า
ครับลองแล้วครับลองลองด้วยตนเองครับ
ต้นข้าว หายแล้วก็ขึ้นมาใหม่งามงามกว่าเดิมอีกโอ้เป็นอย่างนั้นนี่คือประสบการณ์ผู้ใช้เนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
อืมอ่าพี่ใช้กับอะไรฮะอ่าเชิญฮะ
ใช้อ้อย
ใช้กับอ้อยเหรอ
ใช้กับอ้อยครับ
อ๋อเป็นไงใช้กับอ้อยแล้วเอาไปใส่ยังไง
ดี
ฮะเอาไปใส่ยังไงฮะ
ก็เอาไปโรยแล้วก็กบ
อ๋อโรยแล้วกบเลยเหรอ
ครับจะเขียวแล้วก็
อ๋อต้องกบด้วย
ดินร่วนชุยดีนะ
โอ้
อ่า
อ้อยนี่เขียวเลยเหรอ
ครับ
กี่วันใส่แล้วถึงเขียวเนี่ย
เป็นเดือน
อ๋อประมาณเดือนนึงเขียวเห็นเลย
ครับ
ต้องผสมปุ๋ยเคมีไหม
ผสมครับ
ผสมด้วยอ๋อเอาซูเปอร์เทอร์โบผสมปุ๋ยเคมีแล้วก็ใส่อ้อยเขียวเลย
ครับ ครับ ครับ
อ่ะลุงอ่าลุงลองดูที่ใช้กับอะไรอ่าอ่า
ผมก็ใช้ครั้งแรกก็เอามา
อ่า อืมอืม
รองพื้น
รองพื้น
นาข้าวก่อน
นาข้าว
ครับ ปีแรกก็ใส่ไร่ละกระสอบ
อืม
ปีนี้ก็ลดลง
อืม ครับ
อ่าใส่ ห้าสอบต่อสิบไร่
อืม โอ้
อ่า ถ้าใส่เกิน
ห้ากระสอบใส่สิบไร่
อ่ามันจะงามเกินไป
อ๋องามเกินอืม
อ่าปีนี้ไม่ได้รองพื้นเอาใส่ที่หลังแต่ใส่น้อยๆแล้ว
ครับ อืม ใส่ที่หลัง ใส่น้อยก็ยังงาม
ใส่มากมันจะล้มอ่ะครับ
อ๋อต้องใส่น้อย
เข้ามันจะ อ่าใส่น้อย
อืมถ้าใส่มากมันจะไม่ดีใช่ไหม
ใส่น้อยลง อ่าใส่ทุกปีนี้ต้องใส่น้อยลง
ต้อง อ๋อถ้าใส่ทุกปีใส่น้อยลง
เออถ้าใส่เท่าเดิมนี่
อ่า
มันจะข้าวมันจะสูงเกิน
อ๋อคือไม่ให้มันงามเกินเพราะยิ่งใส่ยิ่งงามว่ากันเถอะ
ครับให้มันงามเกินนะใบมันก็จะไม่ไม่งามเหมือนใส่ยูเรียใส่อะไรโดยตรงนะ
อ๋อ อ๋ออืมอืม
ใบมันจะแข็ง
ใบจะแข็งอ๋อ
อ่า พืชอย่างเออแมลงก็ไม่ค่อยกิน
อืม
หอยก็ไม่ชอบมันเพราะต้นมันแข็ง
อืม อืม ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยนะ
ซูเปอร์เทอร์โบ
เนี่ยกระสอบเขียวๆเนี่ยนะ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าใส่ยางนะใส่ยางนี่ก็
อ่าอ่า อืม
ปีหนึ่งผมก็ผสมเคมี
อ่า
สี่กระสอบต่อเคมีหนึ่งกระสอบ
อืม อืม
พอเหมาะเลยเพราะว่า
ครับครับ
ผมใส่อย่างนี้แล้วดูดู
อืมอืม
ถ้าฝนมันใส่ไม่ทันปลายฝนนี่
ครับ
ก็ยังคงเดิมอยู่น้ำยางนะ
อืมอื
ยังคงเดิมแต่เราใส่เยอะหน่อย
ม อืม ใส่เยอะอ๋อน้ำยางก็ออกดีข้าวก็ได้ผลผลิตดี
อ่าสี่สอบ อ่าสี่สอบต่อ ครับ
อื
ข้าวก็ดี
ม
มันก็
อืมอืม อืม
งามจนเกินลืมหัวด้วยเนี่ยใส่ปีที่แล้วเนี่ยเพื่อนมาเห็นอ้าวต้น
งามเกินควรเลยเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อต้นงาม
มันทำไมสูงสามเมตรแหละ
อ๋อ
หัวมันยัง
อ๋อ
ไม่ได้เพราะว่าสี่เดือน
อ๋อ
ถอนเลยมันลมมาพัดมันล้มก่อนอันนี้งามเกินถ้าดินไม่ไม่เหมาะนะต้องเอาตัวนี้ไปโรยก่อน
อ๋อ งามครับ อืม อืม อืม
แน่นอนเคยใช้มาแล้วอยู่ในบ้านนี้เองใครก็เห็น
ถ้าดิน ถ้าดินแข็งกระด้างหรือดินไม่สมบูรณ์เนี่ยเอาซูเปอร์เทอร์โบไปโรย
ครับ ลองเลย
ลองเลยแล้วดินมันจะสมบูรณ์ร่วนซุย
ครับ สมบูรณ์ถ้าดินใหม่นี่ใส่ไม่ได้เพราะมันจะงามเกิน
อื ม โอ้นี่ประสบการณ์ผู้ใช้
ลืมลงหัวเลยเอ้ยขึ้นแต่ลำต้น
อืม
สามเม็ดยังไม่ให้หัวเลยอันืนี้เห็นกระตาแล้วนะเพื่อนๆก็เห็นเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่ทำใกล้ๆร้านนี้
อ มอ่า อ่า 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 อ่า
จะจะทำให้ดู
ครับ
ที่จริงถ้าเราใส่ตัวนี้ต้องตัดต้นมันเขาจะบอกตัดต้นมันขึ้นถึงปีกว่าถึงมาถอน
อื ม อืมอืมอืมมันไปเร่งความเจริญเติบโตได้ดี
ครับผมหัวมันจะเจริญเติบโตได้
อืมอืมเอาละครับนี่คือ
ขยายขึ้น นะ
นะเกษตรกรในเขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับที่นี่
บ้านดงครับ
บ้านดงนะฮะอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
ครับ ครับผม
นะฮะเอาละสุดท้ายนี้มีใครเป็นตัวแทนฝากถึงผู้ฟังทางบ้านบ้าง อ่า อ่า อ่ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนี่ยอ่า
ครับผมก็ขอฝากครับคนที่ยังไม่เคยใช้ครับอ่าซูเปอร์เทอร์โบเขาดีจริงๆครับ
ครับ อืม อืม
เขียว นาน
ครับ
งามนานครับ
อืม
อ่าเมล็ดข้าวนี่ถ้าจะใช้กับข้าวครับเมล็ดข้าวนี่แทบจะไม่มีอ่าจมูกหักเลยครับ
อืม
ที่ ที่โรงสีเขาบอกมาไม่ได้ ปลายข้าวนะครับ
อื
ครับผมดีดีจริงๆครับถ้าใครยังไม่เคยลองก็
ม ครับ อืม
เชิญได้ครับลองลองได้ครับดีจริงๆครับ
อืมเอาแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เจ้าของร้านธนวันนะฮะขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ ซุปเปอร์เทอร์โบเยี่ยม
เถ้าแก่เถ้าแก่ซุปเปอร์เทอร์โบตามหนึ่ง
โอเคได้เลยหนึ่งตันใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนี้ล่ำซ้ำเนาะโอ้ขับรถคัมเบอร์เลอร์เลย
ตั้งแต่ใช้ซุปเปอร์เทอร์โบนั่นแหละครับเสี่ยทำอะไรก็งามไปหมด ขายได้กำไรดี
ซุปเปอร์เทอร์โบสูตรเพิ่มพลังพืชระเบิดดินระเบิดราก
ตั้งแต่มาใช้ซุปเปอร์เทอร์โบชีวิตผมก็เปลี่ยนไป
ซุปเปอร์เทอร์โบดีอีหลีครับ ผมใส่มาแล้วสองปี
ตั้งแต่ผมใช้ซุปเปอร์เทอร์โบดีจริงๆ
แค่เปลี่ยนความคิดครับชีวิตก็จะเปลี่ยนครับซุปเปอร์เทอร์โบเยี่ยมครับ
ซุปเปอร์เทอร์โบ
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพจาก เอ ที Group
ครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับมาคุยกับ อดีตนายก ที่ตำบลแห่งหนึ่งใน เมืองมหาสารคาม เข้ามาก็โหเห็นไร่สวนมะนาวนะหลายต้นเลยทีเดียว แล้วก็ที่นี่ก็เป็นแหล่งพักพิงสบายๆรีแลกซ์ ยามเย็นนะนั่นคือนายกโอ หรือนายกชยพลโบราณ มุน
ครับ
นะฮะเอาล่ะสวัสดีครับนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นายกโอมาอยู่อะไรแถบนี้ดูที่น่ะมีสวนมะนงมะนาวมีสระน้ำด้วยนะ
ครับ ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เว้นวรรคการเมืองนะครับเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
นอกจาก
อืม
การเมืองช่วงนี้เขาไม่ให้ยุ่งแล้ว <laughs> นะครับ
อ่า
แล้วก็
อ่า
ก็กลับมาอยู่ในเรื่องของการทำ เกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียง
นะครับพอดีก็มีพื้นที่อยู่เก้าไร่แล้วก็มาขุดสระน้ำไว้สักสามประมาณ
อืม อ่า
สามสี่ ไร่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ลงอย่างเดียวคือลงมะนาว
อืม ลงมะนาว
ทั้งแป้นพิจิตรสองร้อยต้นแล้วก็
อืม
ลำไผ่สองร้อยต้นนะครับแล้วก็ดกพิเศษสองร้อยต้น
อืม โอ้หกหกร้อยต้นเลยทีเดียวนะไม่น้อยนะ
นะครับก็ปลูก หกร้อยต้นนะ นะครับ
ใช้เขาเรียกว่าปลูกในในอะไรในในวงบ่อ
ใน ในวงบ่อซีเมนต์ครับท่อหกสิบเซน
อืม
เซนติเมตร
ช่วงแรกๆคือเอาพันธุ์มา
ครับซื้อจริงซื้อจริงพันมาจาก
เตรียมดิน อ่า อ่า
จังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็มาเตรียมดินก็ตามตามที่เราศึกษาดูตามเว็บไซต์ตามตาม
อืม อืม อืม
เอกสารจากกรม
คือพูดง่ายๆว่าศึกษาเรียนรู้จากรอบข้างที่เทคโนโลยีในมือถือเราเนี่ยนะ
ครับ ส่วนส่วนใหญ่ก็ตามมือถือตามตามตามอินเทอร์เน็ตนะครับก็มาศึกษาแต่ก็มีส่วนที่ต้อง
อื ม ครับ อืม
ส่วนผสมที่ผมเอามาเพิ่มคือใช้สารปรับปรุงดินของซูเปอร์เทอร์โบ
อืม อืม อ๋อ
นะครับแต่ก็ได้เอามารองพื้นในการ
อืม
คลุกเคล้าแล้วก็เอามารองพื้นก็ก็ใช้ได้นะครับแล้วก็
อืม อื ม
พอปลูกประมาณสัก
อ่า
ห้าหกเดือน
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ ผลผลิตอยู่ประมาณห้าห้าหกเดือนแล้วแหละ
อืม อืม
แล้วก็ใช้ สูตรสองพลัง
อืม
ของซูเปอร์เทอร์โบนั่นแหละ
อ่าอ่า
ให้ให้อาหารทางใบ
ให้อาหารทางใบ
นะครับก็
อืม
ผสมต่อน้ำยี่สิบลิตร
อืม
ก็ฉีดไปตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่ได้ผลเท่าไหร่แต่พอทำไปทำมาพอ
อ่าอ่า เป็นไง
พอฉีดเข้าไปเสร็จก็ลองสังเกตดูประมาณสัก
อืม อืม
หนึ่งอาทิตย์
อ่า
ดอกกิ่งเริ่มแตกออกมาแบบแบบเออมันก็แปลกว่ามันเป็นเพราะ
อืม รอ เจ็ดวันรู้เรื่องละ
เจ็ดวันรู้เรื่องนะแล้วก็ดอกยอดแตกออกมา
อืม
ตอนนี้ก็มันแทงออกมาเยอะเราต้องมาตัดกิ่ง
อืม อ่า โอ้แทงเยอะเกินอีก
แทงเยอะเกิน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 เราคาดเราก็มาตัดกิ่งเพื่อให้มัน
<laughs> เออ อ่า บังคับบังคับ
ให้ลำต้นมันน้อยบังคับนะครับ
อืมมาปลูกไว้หกเจ็ดร้อยต้นเนี่ยคิดว่าจะปลูกมะนาวเป็น อาชีพเสริม
คือตอนแรกผมเองก็มีอาชีพเดิมที่เขารับราชการลาออกมาลงเล่นการเมือง
อ่า อืมอืม
ก็ลงทั้งนายกลงทั้งสภาผู้แทนราษฎร
อ่าอ่า
แต่พอเข้าจริงๆแล้วการอยู่กับธรรมชาติการอยู่กับเกษตร
อืม อืม
ผมว่ามันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็อยู่กับมีเลี้ยงปลามีสระน้ำ
อืม อ่าอ่า
ปลูกพริกปลูกตะไคร้ปลูกปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ที่เราไม่ได้ซื้อแล้วก็
อืม อืม
แต่เราต้องมาคิดหน่อยว่าการที่เราจะปลูกการคิดจะทำให้เราลดต้นทุนได้น่ะ
อืม อืม
เราจะซื้อปุ๋ยหรือหรือเราจะใช้อะไรสักอย่างเราต้องดูว่าเราต้องลองลองดูไม่ใช่ว่าเราจะซื้อมาแล้วลองเพราะ
อืมอืม อืม อืม
ต้นไม้เราเยอะเผื่อเราลองไปืแล้วมันจะอาจจะไม่เข้า
อ ม อื
แต่ของซุปเปอร์เทอร์โบผมไม่ลองเลยคือผมเข้ามาผมใส่เลย
ม อืม อืม ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยจนเฉียวทนเฉียวนานอยู่ทุกวันนี้แหละ
อืม <laughs> ครับ อ้าวแล้วนั่นคือนายกโอ
ครับ
นะชื่อเล่นว่าโอ ชื่อจริงว่าชัยพล
โอ้ครับอยู่มหาสารคามอยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอืม
ครับก็คิดว่าการทำเกษตรนะครับแล้วก็การทำเกษตรแล้วก็การที่เราอยู่กับเกษตร
อืม อืม อืม
การที่เราคิดว่าเราพอ
ครับ
แล้วเราการเราคิดว่าเราเรามีแค่นี้แล้วพอ
อืมอืม
ถ้าเราพอเสร็จเราก็แบ่งปันพี่น้องไป
อืม
ถ้าเราเหลือจริงๆเราค่อยขาย
อย่างนี้เขาเรียกว่าใช้ทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ใช่ครับตามรอยพ่ออันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่
อืม อืม
เป็นสิ่งที่ผมต้องยืนหยัดอย่าง
อืม
ศาลาผมต้องมีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ทุกมุมเลยเพราะว่าผม
อืม อ๋อ ครับ
ผมผมเชื่อมั่นในปรัชญาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่พ่อหลวงเอาไว้ให้กับเกษตรกร
อืม อื ม
พี่น้องประสบนิกรชาวไทย
ครับ ครับ
นะครับก็ก็คิดว่า
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม
ผมเองก็ ก็ถ้าพูดว่าใช้เวลาอยู่กับการเมืองมาหลายปี
อืมอืม
แต่ช่วงที่เว้นวรรคการเมืองมาอยู่กับธรรมชาติผมก็มีความสุขอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ้าวล่ะนั่นคือนายกโอแห่งเมืองสารคาม มหาสารคามครับ คุณชัยพลโบราณกุล
มูล
มูลโบราณมูลนะฮะเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายกมากครับนายกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ
เหนื่อยใช่ไหม กับการทำการเกษตรที่ไม่ได้ผล เอา เอานี่ไป ชุดเดียวเอาอยู่ ครบทุกระยะของการเพาะปลูก ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ประหยัดสุดคุ้ม สุดคุ้มจริงๆ โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม สอง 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 สอง
ชุดเดียวเอาอยู่เอาอยู่จริงๆ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอดอนตูมจังหวัด นครปฐมครับนะวันนี้ก็มาเจอมาเยี่ยมร้านห้าดาว การเกษตรนะซึ่งอยู่ในตลาดอำเภอดอนตูมเลยทีเดียว วันนี้ก็มาหามาเยี่ยมเฮียครับนะซึ่งเป็นเจ้าของร้าน สวัสดีครับเฮียครับ เฮียครับชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อกรณ์ครับ
ชื่อกรณ์นะฮะ
ครับ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วทำเลดีมากเลย
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีนะฮะซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยเฮียขายมาหลายปี
อ่าน่าจะสักสองปีได้ไหมฮะ
สองปีเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างฮะเกษตรกรที่มาซื้อเห็นสั่งมาหลายรอบแล้ว
ก็โอเคนะครับคนที่ใช้ก็
อ่า ครับ
ก็ก็ก็กลับมาใช้
เขาเอาไปใช้กับอะไรผักนะฮะ
ก็ทั้งผักทั้งข้าวนะครับ
ลูกค้าที่มาซื้อซ้ำอยู่หลายรายเนี่ยของเฮียเนี่ยนะ
ครับ
เขามาเล่าอะไรฟังบ้างไหม
ก็เขาก็
ได้ถามเขาไหม
ส่วนใหญ่ก็เขาโอเคดี
โอเคดีก็
โอเคดี
มาถึงก็ชี้เลยเอาซูเปอร์เทอร์โบเงี้ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อครับ อืมเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คืออ่าเฮียกร นะร้านห้าดาวการเกษตรนะซึ่งอยู่บริเวณถนนเขาเรียกถนนอะไรฮะเฮียที่นี่
อ่าน่าจะเป็นดอนตูมนครปฐมฮะ
ฮะ ดอนตูมนครปฐมนะฮะอยู่สุดถนนสี่เลนเลยนะฮะ ถ้ามาจากจะเข้านครปฐมก็อยู่ขวามือเห็นเด่นชัดเลยทีเดียวนะ เขียนติดร้านว่าห้าดาวการเกษตรนะครับปุ๋ยยานะราคามาตรฐาน พี่น้องที่ชมรายการนะมาซื้อซูเปอร์เทอร์โบแล้วก็มาซื้อปุ๋ยยาหลากหลายเลยทีเดียวร้านห้าดาวการเกษตรนะฮะเฮียกรสุดท้ายนี่เฮียกรมีอะไรฝากถึงผู้ฟังผู้ชมทางบ้านไหมฮะ
ก็ใช้ดีครับ ซูเปอร์เทอร์โบนะครับประหยัดดินดีนะครับ
ครับเอาละครับนั่นคือซูเปอร์เทอร์โบใช้ดีประหยัดนะดินดีกับเฮียกร ห้าดาวการเกษตรกับซูเปอร์เทอร์โบขอบคุณมากครับเฮียครับ
เหนื่อยใช่ไหมกับการทำการเกษตรที่ไม่ได้ผล เอาเอานี่ไปชุดเดียวเอาอยู่ครบทุกระยะของการเพาะปลูกใช้ได้กับพืชทุกชนิดประหยัดสุดคุ้มสุดคุ้มจริงๆโทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สาม สอง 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 สอง
ชุดเดียวเอาอยู่เอาอยู่จริงๆ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาที่ อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรครับมาร้านมุกดาการเกษตรซึ่งอยู่ในใจกลางตลาดเลยทีเดียวครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ๊มุกดาซึ่งเป็นเจ้าของร้านสวัสดีครับเจ๊ครับ เจ๊ครับร้านที่นี่นะเป็นร้านการเกษตร นะขายมากี่ปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วนะ สินค้าด้านการเกษตรมีครบทุกอย่าง ปุ๋ยเคมียา พวกฮอร์โมนต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีครบทุกอย่างเลยนะฮะ
ค่ะ
สิบกว่าปีก็ถือว่าโอ้ลูกค้าฐานหนาแน่นเลยนะ
ก็พอได้อยู่ค่ะ
อืมอย่างบางทีลูกค้าหรือเกษตรกรเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องดินเรื่องโรคพืชต่างๆเนี่ยทางร้านมี ฝ่ายวิชาการหรือเจ๊อบรมเรียนรู้มา ที่จะแนะนำ
ก็มีเซลล์มาแนะนำด้วย แล้วก็ไปอบรมมาด้วยค่ะ
อืม อ๋อมีเซลล์มาแนะนำด้วยไปอบรมมาด้วยก็ซูเปอร์เทอร์โบเนี่ยอย่างเกษตรกรที่เขาซื้อไปใช้ในส่วนมากเขาไปใช้กับพืชอะไรที่นี่
ค่ะ ส่วนมากเป็นข้าว
เป็นข้าวอืม
ค่ะ ก็พืชไร่อ้อยด้วย
เขตพื้นที่ ไร่อ้อยข้าวมีมันสำปะหลังไหมที่นี่
มีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะ
อืมไม่มากเท่าไหร่แต่หากว่าอ้อยข้าวนี่เยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
เป็น <coughs> เขาเรียกว่าเป็นฐานหลักของทรายทองพัฒนาเลย
ค่ะ
อืมหากว่าเกษตรกรท่านใดสนใจนะที่อยู่ในบริเวณเขตทรายทองพัฒนาหรืออำเภอใกล้เคียงนะฮะ ร้านมุกดาการเกษตรเนี่ยนะมีฝ่ายวิชาการไปอบรมเรียนรู้มานะพร้อมที่จะให้บริการกับพี่น้องเกษตรกรท่านใดชมรายการทีวีนะมีอะไรหลากหลายมากเลยทีเดียวเอาละครับนั่นคือร้านมุกดาการเกษตรครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับซึ่งเจมุกดาเนี่ยนะพร้อมที่จะให้บริการถ้าหากว่าสินค้าด้านการการเกษตรก็ครบเครื่องเรื่องการเกษตรเลยทีเดียววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจมุกดามากครับเจครับขอบคุณมากครับ